กาดวิถีชุมชนคูบัว ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเสริมรายได้ของประเทศอย่างไร อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรม กาดวิถีชุมชนคูบัว จำลองบรรยากาศวิถีชีวิตชุมชนไทยยวน ผ่านการแต่งกาย อาหารพื้นเมือง การแสดงพื้นบ้าน สินค้าหัตถกรรม ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวสัมผัสวัฒนธรรม ดั้งเดิม สร้างความประทับใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยว ด้านกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับ ก็จะเน้นการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง อาหารพื้นบ้าน ของฝากผลิตภัณฑ์ OTOP โดยชาวบ้านในชุมชนสร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่น กระจายรายได้สู่ฐานราก ในด้านของสร้างงานนะครับ กาดวิถีชุมชนคูบัว สร้างงานให้กับคนในชุมชน ทั้งด้านการค้า การบริการ การแสดง ส่งเสริมให้คนท้องถิ่นมีรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศท่ามกลางธรรมชาติ ร่มรื่น เหมาะกับการพักผ่อน ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาติ เรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกร ชิมอาหารพื้นเมือง สร้างรายได้ให้กับ ธุรกิจท้องถิ่น เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า กาดวิถีชุมชนคูบัว เป็นพื้นที่ให้นักธุรกิจท้องถิ่นนำสินค้ามาจำหน่าย เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด สร้างโอกาสทางธุรกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจ ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว กาดวิถีชุมชนคูบัว ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในชุมชน กระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในสถานที่ใกล้เคียง ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงลึก สร้างรายได้ให้กับธุรกิจท่องเที่ยว การพัฒนาชุมชน การท่องเที่ยวที่กาดวิถีชุมชนคูบัว ช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านสาธารณูปโภค ส่งเสริมการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน การสร้างภาพลักษณ์ที่ดี กาดวิถีชุมชนคูบัว เป็นตัวอย่างที่ดีของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ
แนวทางส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม สร้างรายได้และส่งเสริมการคลังของประเทศ แนวทางส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม 1. สนับสนุนการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สนับสนุนช่างฝีมือท้องถิ่นในการถ่ายทอด การทำผ้าจก การสานตอก การทำขลุ่ย การทำง่ามหนังสติ๊ก เครื่องถมนคร แก่คนรุ่นต่อไป การจัดเวิร์กช็อป การฝึกอบรม และกิจกรรมส่งเสริมเด็กเยาวชน ให้สนใจเรียนรู้ภูมิปัญญาของคนรุ่นดั้งเดิม สนับสนุนเงินทุนและอุปกรณ์แก่ช่างฝีมือเพื่อพัฒนา ชุมชน และผลผลิตในชุมชนต่อไป 2. การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวกในชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เช่น การแสดงทางวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้าน การประชาสัมพันธ์ กาดวิถีชุมชนผ่านสื่อต่างๆ 3. สร้างความร่วมมือจับมือกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาต่างๆ ร่วมพัฒนาโครงการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และทรัพยากรต่างๆ จุดขายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน สินค้าหัตถกรรม ผ้าจกคูบัว เครื่องถมเมือง อาหารพื้นเมือง และสิ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของชาวบ้านชุมชนตำบลคูบัว ประสบการณ์ทางวัฒนธรรม การแสดงพื้นบ้าน การละเล่นพื้นบ้าน การสาธิตทำหัตถกรรมพื้นบ้าน และวิถีชีวิตดั้งเดิม 3. การส่งเสริมการคลังของประเทศ การจัดจ้างงานสร้างงานในชุมชน เพิ่มรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น เพิ่มรายได้จากภาษี เพิ่มการจัดเก็บภาษีจากธุรกิจ การท่องเที่ยว การพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น การกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน การกระจายรายได้ในชุมชน
แนวทางส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนกาดวิถีชุมชนคูบัวมีดังนี้ค่ะ 1. การส่งเสริมสินค้าชุมชนนะคะ เน้นการจำหน่ายสินค้าจากชุมชนในท้องถิ่น ช่วยให้ผู้ผลิตในชุมชนมีรายได้โดยตรง ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากและสร้างงานให้กับคนในชุมชน 2. การอนุรักษ์วัฒนธรรม มีการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม เช่น การแสดงพื้นบ้าน การละเล่นพื้นบ้าน การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น ช่วยให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น และสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชุมชน 3. การส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่น ช่วยเศรษฐกิจในชุมชนคึกคัก เกิดรายได้จากการท่องเที่ยว 4. การพัฒนาคุณภาพสินค้า มีการส่งเสริมให้ผู้ผลิตพัฒนาคุณภาพสินค้า เพิ่มมูลค่าสินค้า สร้างความแตกต่างและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว 5. การพัฒนาช่องทางการจำหน่าย มีการพัฒนาช่องทางการจำหน่ายสินค้าทางด้านออนไลน์ เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงลูกค้าและสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิต 6. การสร้างเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานต่างๆ เช่น ภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรพัฒนาเอกชน สถาบันการศึกษา ช่วยให้มีการพัฒนาตลาดอย่างยั่งยืน ผลลัพธ์ กาดคูบัวช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน ช่วยคนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างงานให้กับคนในชุมชน วัฒนธรรมท้องถิ่นได้รับการอนุรักษ์ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชุมชน และเศรษฐกิจในชุมชนมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะ